สองจอก
สองจอกเนาะ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮามาปากเซเนาะ
แป๊บหนึ่ง มาเห็นตลาดแรกเราเปลี่ยนแล้วเนาะ
เออโอ้ <laughs> พ่อค่ะโอ้ ไอติม <laughs> โอ้
เอาน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
ตู้ คักแท้ว่าพ่อโอ้โก พ่อค่ะขายไอศครีม
บ่ได้ใจหายใจคว่ำนำนะ ข้อยย้านเขาบ่ได้กิน
ผ่อน ผ่อนคลายหน่อยหนึ่ง ขอโทษขออภัยนะ
เออเท่าไหร่ฮะพ่อบ่
ขอบใจหลายๆจ่ายดิจ่ายรวมแล้วจ่าย
ก็
สอบจอกละ5,000บ่นี่
โดยขายออก
เอ อไอติมเราก็ถูกเนาะ5,000กีบ ขายดีๆเด้อมันๆปลา อยู่ตลาดแดงจะมาจอดอยู่นี่ทุกมื้อบ่
ก็เขาก็มาไปเรื่อยๆนะหล่อไปเรื่อยๆ
หาก็มาบ่ โอ้ ไปก่อน
ขอบใจขอบใจโชคดีโชคดี
เก่งอันนี้เลย <laughs> พี่น้องว่าตลาดปากเซเนาะ ป้าตลาดแดงเขาจะเปลี่ยนไปเนาะ เออเขาจะปรับปรุงใหม่สะอาดสะอ้างขึ้น เออ โล่งหูโล่งตาขึ้นหลายเนาะ ทางหลังตลาดแดงเนาะพี่น้อง ตลาดแดงที่เฮามาย่างประจำปกติหม้องนี้มันแออัด คนหลายแล้วก็รถ แออัดเนาะพี่น้องเขาจะวางของขายเต็มอยู่แถวนี้ บัดนี้ย่างโล่งเออสะอาดสะอ้าง เออบรรยากาศดีน่าย่าง โอ้ไก่ทอด เพราะว่าสิเฮ็ดไก่ทอดขายบ่เนาะพี่น้องทอดไก่ขาย คือสิขายดีเนาะตลาดเช้า เออเขาเจ้าจัดโซนตลาดใหม่ คักอีหลีเฮ้ย มาย่างตลาดแดงเดี๋ยวสิกลับบ้านเนาะพี่น้อง
ไปไปมันสิค่ำ
ไป พี่น้องเอ้ยทางความมันอันนี้ <laughs> ซื้อหมากละหมดมา
คนทางกันแต่เทิงๆแต่ขนาดคอยไว้ยังโตนคุ้มสองสามคุ้ม โหดโพ เหยียบทางใดกับบ่วิด
เหี้ยสิเหี้ย หมากละมุดจนออก
ออกน้ำมูลโลนึงวะ
ไปเลย
ตั้งแต่หัวอยู่เบิดมือทั้งหัวทั้งเมื่อยพี่น้องมื้อนี้โอ้ยเป็นลมตาย
เมื่อ ผัวสิหายว่าจักเนาะ
ไปเบิดมือได้เนาะเออหัวเบิดมือนี่ได้มือนี่อย่าถือหาอยู่เนาะ
เฮ้ยจะมายังกระดอกกระเรียวะ กะสิ จะ
ไปเจอกันนะ บ่ได้เป็นแม่คงแม่ค้าบ่ดอกบ่สิหายเลย บอกว่าแปลกๆพี่น้องวันนี้ทั้งเมื่อย
เออ
ฮะ ลำไปดูเลย
จำทางไปหัวภูบ้านนา <laughs> บ่แม่นทางหลวงหรอก <laughs> ทางไปบ้านนอกเขตนอกๆที่สุด <laughs> เอ้ยนายน้ำทาง ทางหลวง <laughs> ก็พอแห้งทางอันนี้ก็พอแห้งเนาะ เฮ้ยบ่ได้ทางสิดีสิงามคือบ้านคือเมืองเพิ่น <laughs> พี่น้องเอ้ย เฮ้ย มาฮอดบ้านพี่น้อง นี่พากันไปปากเซไปเอาเครื่องเนาะ ไปเอาเสื้อผ้ามาขายพี่น้องเบิ่ง แบ่งกันคนละครึ่งกับแม่น้ำคิงเนาะ คนละ25โต เฮ้มาเบิ่งสะพาน โอ้สะพานเฮาสิปูแล้วแล้วพี่น้อง แล้วเลยบ่จักมื้อนี้ เหลือแต่ปูหนึ่ง เหลือแต่ปูน้อยเดียวเนาะ บีบแกะ ไปนั่งไต่เมื่อทางขัวเลยบ่
โดดเด้ซะ
รถก็เอาลงแล้วเฮ้ย ถ่าก่อนเออถ่าบีบแกะเอาอันนี้เหือนี่ติ บีบแกะเอาเหือ เอ๊ะสิแล้วแล้ว ว้าเหลือแต่ปูเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือ ถ่าปูอย่างเดียวกับเห็ดห้าว เห็ดสาว ยามมื้อแลงมาลบได้พี่น้อง เอ๊ะย่างขามได้เลย นัดเอารถขามไปเด้อ ไผบักนัดวะฮะ เอารถลงเห็นได้เด้อ เอาลงได้บ่ ก็ย่างเลยเดี๋ยวสิเอาลงเอง ว้ายเขาย่างขามเพื่อนเลยอันนี้ได้เลยเฮ้ยเย่เย่เย่ ก็คือบ่ต้อง <laughs> ป้าค่ะกะนี่พี่น้องเอ้ย เฮาสิได้ข้ามเรือแล้วเฮาสิได้ข้ามขัวแล้ว เย่ ย่างข้ามก็ได้เนาะพี่น้อง มื้ออื่นแล้วเนาะพี่น้อง มื้ออื่นแล้ว ຂົวสะพานเฮา เย้ พี่น้อง ข้าม <laughs> เขาเป็นย้านเฮาบ่ได้ข้าม ย้านเฮาบ่ข้าม ລົດຫັ້ນເດ້ສະ ລົດຫັ້ນເດ້ ເອົາ ຄັນຊັ້ນບໍ່ຕ້ອງໃຫ້ລາວມາສະ ໄປແບກຂອງຂ້າມໃຫ້ແດ່ ກໍຄືຊິຍ່າງຂ້າມເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ ອີ່ພໍ່ລາວຊິເອົາລົດໄປ ພໍ່ລາວຊິເອົາລົດໄປຊື້ຕະປູ ກໍເລີຍວ່າຍ່າງຂ້າມເອົາ ແກ່ນັດ.
ດຽວມາເບິ່ງ ກຳລັງຊິໄປເອົາລູກສາວ ມາເບິ່ງລູກສາວວ່າຊິຮອດຢູ່ບໍ່ເນາະ ວ່າຊິເປັນແນວໃດເດ້ ໜັກຢູ່ບໍ່? ບໍ່ໜັກ
ບໍ່ໜັກ ແກະເຊືອກນະ
ຫົວຕົກ
ແກະອອກ ມັດທົບມົວຢູ່ບໍ່ລະ?
ບໍ່ມີຜ້າປິດປາກບໍ່ເຮີ້ຍ?
ຜ້າປິດປາກຫຍັງ?
ຊິປິດປາກແລ້ວລະອາຍສິວເຮົາຜູ້ຢູ່ ສິວກໍສິວຢູ່ຫຼັງ.
ຊິອາຍຫຍັງເຮີ້ຍ ສິວຢູ່ໃສ? ດຶງໄປ ເອົ້າ. ອາຍຫິວຄົນລະອັນ ຄົນລະມື້ລະອັນ.
ຈະແກ່ຢູ່ຫັ້ນບໍ່?
ເອີ ຊື້ ບໍ່ໄດ້ຊື້ຫຍັງຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງ ຍ່າງຂ້າມເອົາ. ນ້ອງນັດຊິເອົາຂ້າມໃຫ້ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍເພາະວ່າເຮົາຍ່າງຂ້າມໄດ້ລະ. ໄປ ດຽວຍ່າງຂ້າມເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວແລ້ວສະພານໄມ້ໄຜ່ເຮົາ. ເຢ້ ເສັດແລ້ວຈ້າ. ເອົາ <laughs> ບັນຍາກາດດີເນາະ. ລະວັງ
ພໍແຕ່ຊິວ່າແອບຢູ່ເນາະ.
ຈັບໂທລະສັບດີໆເດີເຮີ້ຍ. ຍ່າງຜ່ານໄມ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ວ່າ
เดี๋ยว
เสียวอยู่ได้ย่างผ่านใหม่จังสิ
เดี๋ยวเลย
เนาะ มันอันนี้ อื่นเช้าก็ปูแล้วพี่น้อง มาแต่ค่ำเด้อว่ามื้อแลงนี่ก็เกือบแล้วแหละ แต่ว่า4 โมงแล้วเขาเจ้าจะพักมื้ออื่นพู้นแหละ ฮอดเวลาพักแล้วเด้ อีพ่อไปซื้อของ แล้วเขาเจ้าก็พักเลย เราก็บ่ต้องเสียเงินข้ามขัว เราบ่ต้องเสียเงินข้ามรถ
มีเพลงจนบินจนมาเอาเงินมาไตเนี่ยเนี่ย
ค่าเรือ
บ่ลงบ่ทับ
เจ้าคิดว่าสิเอาหลานลูกเจ้าเมื่อใดบ่
ก็พอแล้วก็ข้ามเมื่อแต่ว่า
บ่ หรือว่าให้อุ้มข้าม
โอ้ดูพอได้สิไตได้
เจ้าก็อุ้มให้ได้กะเจีย
โอ้ เกียดแต่พ่อของพ่อหานข้ามเมื่อได้เราปิดแล้วบ่
บ่เราบ่ปิดดอก
บ่ได้ผลเสียเงินดีกว่าไม่เปิดใจ <laughs> สั่นยกๆแยกๆเลย
<laughs> สั่นยอกๆแยกๆเนาะ
เออ
คือจังเป็นตาย้านเนาะ
แม่นแต่ว่า จะสว่างกันเลย
เออ เสียว นี่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ป้าท้องฟ้ากำลัง สิตกดิน กับสะพานที่กำลังจะแล้วเนาะพี่น้อง บรรยากาศ เสร็จแล้ว แน่นอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่าอยู่กลางค่ะบ่แน่นปานใดน้อยหนึ่ง รวมๆหน่อยหนึ่ง เป็นหยังเหือมันติดบ่ได้บ่ มันติดบ่ได้บ่ โอ้ แนวเกาะ โอ้เด็กหน่อยก็หลายได้อพี่น้อง จักหน่อยแดวก็แห้งอันนี้ คุณลูกสาวมาแล้ว คุณพายไป เขาจะเปิดเพลงไว้ ไปเพลงแล้วไป <laughs> ว้าวโอ้ยคุณนะ ป้า
ที่สิกินถอดแม่เนาะ
จะไม่ได้สอบบ่ลูก
จะสออยู่บ่อนุมา อนุมา ใช้เอื่อยเลยจ้ะ
ขายแม่มาเบิ่งโลด
เออ
เสือเรียกหน่อยอันนั้นหัน 35
เชื่อว่ามันถือตาถือ
เอาแม่ ปลด
เอื่อยอยู่ใส่
บีมปลดอันนี้ออกจากแขนเอื้อยเนี่ย
ฉันเนาะ
ขายโดดเสือค่ะแม่
ไปโดดบ่
เออนี่มีแต่โตมงามนะค่ะ
มาพี่มาพี่มาพี่ มามาพี่ ตามมาพี่
ตัวละ60,000
ใจก็เอาเลย
มีแต่โตมงาม
มวยเอามีดมาแน่ มวยเม้งหันผ้าดาวมา โอ้ยใช้สีทงแล้วแล้วก็ขาดเฮ็ดจะได้สิใส่ไปนะ
เสือตัวนี้ ขาโดด
เขาก็เปิดอยู่หัน
เออ
งามเอาปาดนี่โดดดาเอา
ป้า
ปาทงที่ไหนอีกเลย
เอามันมีถงก่อน
เออมีถุงซอง จีกทีมโลด เออไปแล้วก็ซัก เตรียมโลด
มันเสือนะ เลย
แต่โตงามได้ค่ะ
ใหญ่
นี่เอ้ยรุ่นมีชีพพี่
เนี่ยใส่ตัวใหญ่ๆยามหนาวให้อุ่นแต่ว่า
โอ้60 60 แน่เอาแล้วนี่เออเจ้า
ตัวละ 60 60
อันนี้ของเอื่อยเนาะพี่เนาะ
แตน
บ่ได้นะหัน50นะ
50 บ่ได้แล้วล่ะ
อู้ตัวนั้นงามเลย เออตัวนั้นงามมีดี ลายแบบ
หา60ก็ยังได้บ่ได้กำไรซ้ำ
งามเนาะมีแต่ตัวงาม
กะว่ามาขายอันนี้ถ่ายคลิปซื่อๆเด้อ
เอาเดือกเอาไผได้ไผเดือกก่อนในเงินนะเออ
โนเฮ้ยได้เรียกก่อนผู้นั้นได้งาม
จะมาบ่กายบ้าเฮ้ยผู้ใดเดือกก่อนผู้นั้นได้งามนี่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 ตัวนี้ก็สิบเฮ้ยเอ้ยนี่ถือกับเจ้าแตนนะฮะ
โอ้ยถือแกกับลูกสาวยิงอยู่ได้ล่ะ
นี่แหละ
แม่
ตัวนี้
เออ
เลย
เออนี่เด็กมวยนี่นะ
ไปไหนนุ่มเฮ้ย
แต่ว่าเฮ้ยตัวนี้แตน
แกให้ว่าลูกปะปะเมื่อให้
เออมันมีช่วงวัยรุ่นช่วงวัยกลางคน
เดี๋ยวไปให้ดาก่อนนะ
ช่วงอัน เออไป
ผู้ว่าบ่
เออเมื่อน้ำ
งามได้นี่
เอาเมื่อเลยโลด
อืม
เออตัวนี้งามแม่อีเฮมึงมันเนี่ย
เออนุ่มม่วนนะ
เออ
มึงมาเฮิงไปไหน
งามนะคะคือ
50
บ่ได้ดีข่อยเจ้าเห็นใจข่อยแน่ข่อยบ่ได้อีหยัง
แต่ก้าวว่าเพิ่นเสียใจหมู่เนาะ
50 เออ 60 ตาย <laughs> ข่อยขายบ่ได้เอาอีหยังพวกก็รอได้นี่ข่อยอาศัยว่าข่อยได้ถ่ายคลิปซื่อๆ
น้องก่อนสิลองใส่เสือสีกับหมา
อาศัยว่าได้ถ่ายคลิปซื่อๆได้นี่
เอา โอ้ยตัวนี้ก็แห้งงามแม่
นี่นี่
แม่ว่าจะได้
เออมวยงาม เออคือมวย ใส่ไปโรงเรียน
ยืมไปย่างแบนหน่อยได้บ่
ไปโลดอยากใส่ไปใส่ก็ไป
อยากได้ก็เอาโลด
พอใจก็เอาบ่พอใจก็มาคืน
หันก็งามแม่
อ้าวบ่ไม่ทง
บ่มีท้องเนี่ยจะได้แนวหมดมันสิง
หมดแล้วนะ
หมดมันอันนี้มันใส่ไปมาหันนี่
นี่เด้ตัวนี้บ่มากกว่าสีเหลือง
หันสีเหลือง
บ้าสิลองยุงเบิ่ง
เอา
เออเอาได้เฮ้ยหมูซะมาเห็นซะนะ
เออ
โอ้ยเห็นอิหยังได้ข่อยสิลองนุ่งเบิ่งยังวะ
ตัวนี้ก็งามแม่สีอันนั้นนั่ง
อืม
เดี๋ยวไปดูนี่นี่
ขายได้อยู่บ่เสือ ขายบ่ได้พอโต
แม่ได้เจ้าแตนมาขายบางหนึ่ง
ขายมึงส่งตัวนึงเขาบ่ทันให้เงิน
ไผ
สีเขาสีอันนั้นเด้จอย
หยังละอันนี้
โอ้
อยากได้ธงเขาเลยว่า
กับเสือเสือน้อยคอยให้สนางต่อม
ดินแข้งนะประแตน
โอ้
ดินธงคือธงเขาเลยว่าอาศัยว่าเป็นดินแข้งนะ
กับนี่นะตัวนี้ตัวกูบอกนี่
ตอนนั้นจังว่า
นี่เอาตัวนี้นี่ไปหนึ่งใส่กับงามมึงใส่กับแห้งหน่อยบางเอาถอดเอาเบิ่ง
เออนี่นี่
ถ้าตัวนี้ขอขมา
เอาตัวนี้
ตัวนี้งะ
เอาเบิดสอง
เอาเบิดสองแค่เงินนะ
บ่ต้องก็แสนหนึ่งจะเอาน้ำอยู่
เออเอา
ก็แสนหนึ่ง
เขาสักกะแสนเศร้าเออ110,000ซะไป
เสือสอด
คันเอาสองโตให้110,000ไป
เจ้าขามันขาดเบิดอ่ะ
<laughs>
จะได้70 100,000นะจะเอาน้ำสองโต
มันขาด
โอ้ที่ต้นกันนะที่บ้าน
แมวเขาบ่ได้
ตาย
เขาเอามาให้
มันเป็นโหมด มันหันชะแมวนี่
เสือมือหนึ่ง
โอ้ยใส่ถุงเดือดเอามั้ง
ตัวนี้บ่ได้
บ่ไรอดีนะ
หากตัวนี้คือใหญ่เนาะ เพิ่มก่อนเพิ่ม
จะได้กสิว่าย่างอยู่บ้านเนาะ
เอาไปคนรถให้สองโตผู้ได้เอาสองโตจัง110,000เด้อ
เดี๋ยวก่อน
ผู้ได้โตหนึ่งก็60คือเก่า
ดูมือก่อน ดูมือของแม่มันก่อน
เลือกโลด
นี่เด้นี่กับนี่
ตายไปน้ำเสือแค่เนี้ย
แม่ ใส่เลยอีแม่ฮะ
ซื้อไว้เด้อเด้อจักหน่อยมันขึ้นราคาเด้
นี่เด้นี่คักเลย
พอมันใหญ่โพดมันใหญ่โพด
บ่ได้ไง
คือว่า
ไผสิใหญ่
เดี๋ยวนี้
ฮ่าบ่ได้ใหญ่
แน่น้อยบางเรียบร้อยไป
คือว่าหันแต่
เจ้าแมวงาม
คือว่าหันตัวนี้
นี่เด้โอ้ยขอกระพือเฮ็ดจะได้มันก็ง่ายนี่ก็ได้
ตัวนั้นก็มีธง
อีหยังมันนี่หมวก
หมวกมันบ่ได้จะได้อีผมก็ตัดออกก็ได้นี่ฮะไปตัดออกก็ได้
หมวก หมวก
เป็นว่าสิตัดมันย้างยามหนาวก็ใส่กระอุ่น
สิไปตัดเฮ็ดหยังเฮ้ย
เอาใส่ใส่ย่ามหนาว
คือบ่ ฮะเด้สิจักไผว่าสิใหญ่น้อยเพราะว่าคือน่ะคือโดดเอาหั่นแหละอันสองโตหั่น นั่นแหละ ใส่กับส่งก็แห้งจับโอ้ยกูอยากน้อยบางเด้หน่อยเอ้ย
ให้บอกจะอ้วน
ไปบ่ล่ะไปเอาไปด่าไปขอยขายเสือก่อน
หันตัวไหนไอ้แม่ปะแต้วคือบ่เอางาม ใหญ่ซะบ่
มีไงยังจะน้อยบางบ่เฮ้ย
บ่
บ่น้อยบาง
ซ้ำสแตน
โอ้ใหญ่โพดเออ
ซ้ำ
สแตน
เจ้าก็ใหญ่สิบ่ใหญ่ก็ข่อยบ่
โอ้ ใส่กรุงเทพไปมาซื้อเสือเด้นี่
ลำไยเตะ
โอ้ทางกรุงเทพมาเลย อ้าวก็คือยังมาดูก็ไปเบิดจะได้นี่เด้นี่เด้นี่นี่ในโต๊ะนี่นี่
จะเอาตัวเดียวนะก็จะเอาตัวเดียว
เออเอาตัวเดียว
โอ้ยเบิดสองงาม
เออบ่เอาเบอร์สอง
ไปคือไปไปบัดมานุ่งเปลี่ยนหันเปลี่ยนนี่นะน้อยค่อยพร้อมเจ้าน้อยเอ้า เอาเบิดสอง หมวดมันก็งามอีกพ่อ
เอาดีหันแหละ
แล้วมึงใส่งามคือยังใส่กับส่งแห้งงามมึงหันงามแล้วกูว่างามโลด
ผามันดี
มาเลยไทยมาเลือกเลยบ่อยากได้บ่นี่ มา เอามากระสอบหนึงนะโอ้ยเดี๋ยวพอสิเอามาแจกเลย
มาปั่นนะติ
มาแจกกันนะ
มันโตอยากหน่อยเนาะมีแต่โตหน่อยเนาะ
เออกางเกงคอนเลยจะสองตัวเด้อ
มันเป็นช่วงวัยรุ่นหลายเนาะ
นี่บ่กางเกงตัวม่วงเจียมเนี่ยมาให้ใส่เด้อ
นี่ตัวนี้
ขาสั่นก็เอาเลย
น้ำแม่อีคิงค่ะมีแต่ส่งผู้เฒ่าแน่
ขายสันกูก็ใส่ได้สุดท้าย
แน่กูว่าสิบะสั่งน้ำอันมึงอยู่
เพราะว่าก็ ตัวละ 60
ตัวละ 60ใช่เฮ็ด
60
ไปกับกูดิบ่ น่าก็สีขาวก็งามนะกระแทม
นะ นี่นะเฮ้ยยายแถวนี่เด้ตัวนี้นี่ เนี่ยผัดหมูบ่มักได้มึงเนี่ยเฮ้ยหาตามจ้ะ ไอ้ยายกบตีละมักลาย นี่คือเดือนนี้เนาะ
อีหยังเฮ้ยตัวนี้มันเป็นแนว
เอานี่สองตัว
ไปพี่น้อง กลับบ้าน ขายได้เนาะเอ้ยเราก็เอาสองโต เอ้ย เราสิเอาอะไรเนาะพี่น้อง แล้วก็แม่น้องป้อ แน่ ก็พอได้ขายอยู่พี่น้อง แล้วก็น้องมวยเอาโตหนึ่งเนาะ กะสามโต เสืองามเด้อ มาแต่ขายเสือ ใจยืมซิ เอาเสือมาหอเถื่อนแล้วเนาะ
โอ้ยไปเลย
เดี๋ยวกองแล้วก็สิ เก็บเนาะ
ขายเนี่ยนะบ่นี่
โทรศัพท์เล่นไว้ใส่บ่ได้นะหมอกเขาละ
บ่ขายเนี่ยนะบ่
ขายแหน่ได้อยู่ ตอนนี้บอบบี้สิมาเลือกน้ำเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งนะสั่งไว้
มาเบิ่ง ตัวใดถึกใจก็เอาตัวใดบ่ถึกใจก็
สบายดีเด้อพี่น้อง เอา
บ่เอา
ถึงใจได้วันนี้ ว่าสั่นนะบอกน้าข่อยแตกบ่
ไปพาเอาเสื้อแขนยาวพอได้นุ่ง
อู้สั่น ข้าวเอาสักขนาดว่าติ
เออ
แต่ว่าทุนซื้อได้อีดีดอกส่งไปขายไว้เด้อมันทันหนาว
เออโมเมนต์สิว่า
เออหั่นแหละ
อืม ส่งไปขาย
ก็มันบ่ทันได้ฮอดเดือนหนาวซ้ำ
แดงมาเด้อผู้ใด
อู้หนาว
เออเดือนนี้หั่นแหละหนาวแต่ว่ามันก็
โอ๊ย
เริ่มหนาว
ยังหึงพู้ยังละ 2-3 เดือนเดือนหนาว
มันมีแหวนให้ดอกไหมเอ้ยจ่อย
เบิดนี้ก็พอละ
บ่ลอกดอกขี้ตมเพียกดอก
ลอกอันนั้นสูงงามอ่ะ
นี่ว่าส่งนี่ว่ามึงเอาบ่นี่
บ่แล้ว
เอาคือว่าเอาสุดมันเป็นสุดเนาะ
มันมากขนาดกันเท่าเดือดไว้
ไปพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ
มากไปหนึ่งเอ้ยจ่อย
บ๊ายบา
มากระจัดเลยเนาะ
ย มากระจัดเถอะ
ประหยัดทำไม